สวัสดีครับพี่ๆน้องๆนะครับผมวันนี้สายบินก็ มีกิจกรรมดีๆนะครับผมให้พี่ๆน้องๆมาร่วมสนุกกันได้นะครับผม ก็ติดตามรับชมกันได้เลยว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างนะครับผม1ท่านมี4สิทธิ์ลุ้น4รางวัลนะครับผม ก็ มีรางวัล3ตัวหน้า3ตัวท้าย2ตัวบน2ตัวล่างนะครับผมงวดประจำวันที่1กรกฎาคม 2565 นะครับผมก็มารับชมกันได้เลยนะครับผม รางวัล3ตัวหน้านะครับผม รับของตามรูปตามคลิปตามวิดีโอนี้เลยนะครับผม เป็นงานชุดต่อนกกวักฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆรอรับของหน้าบ้านนะครับผม แล้วก็รางวัล3ตัวท้ายนะครับผม ก็ชุดลำโพงรีโมท35 วัตต์ ฟรี1ชุดไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับผมท่านที่ ได้รับรางวัลลงเสียงให้ตามสั่งนะครับผมสองชิ้นงานนี้รับให้ รับลงเสียงตามสั่งนะครับผม ส่วนรางวัล2ตัวบนนะครับผมแจกรางวัล3ท่านท่านละ1ตัวนะครับผมก็มีผู้โชคดีอยู่3ท่านนะครับผมก็ รอลุ้นนะครับผมแล้วก็รางวัล2ตัวท้ายนะครับผมแจก3ท่านเหมือนกันนะครับผมท่านละ1ตัวนะครับผม ก็ รายละเอียดเสื้อก็จะมีลักษณะตามดังนี้นะครับผมเป็นเสื้อใส่สบายลายพรางนะครับผมแจกให้ฟรีๆนะครับผมไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับผม ก็ท่านไหนอยากมีส่วนร่วม หรือว่าร่วมสนุกก็ ทำตามกติกานะครับผมแล้วก็รอรับของ ได้เลยนะครับผม มารับชมกติกากันแบบคร่าวๆนะครับผมทางงานค่ายสายบินนะครับ ท่านก็เข้าไปหน้าเฟซนะครับผม หน้าเฟซดูกันแบบคร่าวๆนะครับผม หน้าเฟซนะครับผมคืนสายบินถิ่นภูไทยนะครับผมก็เลื่อนไปนะครับผม แล้วก็อ่านหัวข้อนะครับผม ตามนี้เลยนะครับผมจะมีกิจกรรมให้พี่ๆน้องๆร่วมสนุกนะครับผม ก็ จิ้มเข้าไปนะครับผมอ่านรายละเอียดให้เรียบร้อยนะครับผม รายละเอียดให้เรียบร้อยเสร็จแล้วก็มาร่วมสนุกได้เลย รางวัลที่1นะครับผม ก็เป็น3ตัวหน้านะครับผมก็ เข้าไปกดไลค์แล้วก็กดคอมเมนต์นะครับผมยกตัวอย่างนะครับผม เหมือนพี่ๆเขานะครับผม ก็ได้1สิทธิ์นะครับผม เสร็จแล้วก็ เลื่อนลงไปนะครับผมลุ้นรางวัลที่2นะครับผม จิ้มเข้าไป รูปนะครับผม จิ้มเข้าไปกดคอมเมนต์นะครับผม โทษนะครับ จิ้มเข้าไปกดคอมเมนต์นะครับผม กดคอมเมนต์ไว้นะครับผมชอบเลขอะไรก็เดี๋ยวสายบินมาตรวจสอบในช่องแชทนะครับผมช่องคอมเมนต์ รางวัล ที่3นะครับผมก็เลขท้าย2ตัวบนนะครับผมก็แจกเสื้อ3ท่านนะครับผมฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายแล้วก็กดคอมเมนต์ได้เลยนะครับผม แล้วก็รางวัลที่4สุดท้ายนะครับผม2ตัวล่างนะครับผม งวดประจำวันที่1กรกฎาคม 2565 ก็เหมือนเดิมครับผม จิ้มเข้าไปในตัวรูปแล้วก็ กดคอมเมนต์ ไว้นะครับผมสายบินจะตรวจสอบนะครับผมว่าท่านไหนถูกแล้วก็ท่านไหนได้รับรางวัลนะครับผม ก็สายบินก็จะแจ้งทักไปทางข้อความแล้วก็ขอชื่อที่อยู่นะครับผมทำการจัดส่ง กิจกรรม ง่ายๆนะครับผม ก็ มีให้พี่ๆน้องๆรับชมตามคลิปนี้เลยนะครับผม1ท่าน มี4สิทธิ์ลุ้น4รางวัลนะครับผม ก็ฝากไปให้พี่ๆน้องๆนะครับผมมาร่วมสนุกกันได้นะครับผม ทำตามกติกาเสร็จแล้วก็รอลุ้น4รางวัลได้เลยนะครับผม หรือว่าท่านไหนสนใจงานอย่างอื่นนะครับผม โปรโมชั่นต้นเดือนนะครับผม มีลำโพง35วัตต์38วัตต์48วัตต์58วัตต์นะครับผมจบงานจากค่ายสายบินนะครับผม ภายในไม่เกินวันที่ 5นะครับผมสายบินมีแจก เสื้อฟรี1ตัวนะครับผมแถมในชุดให้นะครับผม ยกตัวอย่างนะครับผม ท่านนี้นะครับผมสั่งงานลำโพงนะครับผมรุ่น58วัตต์นะครับผม ผมเสียงสายบินลงให้เรียบร้อยก็จะทำการแถมเสื้อให้ฟรีไว้ใส่กันอีก1ตัวนะครับผม โปรโมชั่นนาทีทองนะครับผมสำหรับท่านที่เห็นคลิปนี้นะครับผมก็ มาร่วมสนุกกันได้เลยนะครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็มีกิจกรรมดีๆเรื่อยๆนะครับผมเดี๋ยวจะมานำเสนอให้พี่ๆน้องๆเรื่อยๆครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ขอคนละ1ไลค์1แชร์นะครับผมสนใจก็ติดต่องานตามเบอร์โทรด้านล่างนี้เลย งานคืนนกคืนไก่นะครับผมหรือว่างานลำโพงรีโมทก็ติดต่อสอบถามหรือว่า add ไลน์ตามเบอร์โทรด้านล่างได้เลย ขอบคุณครับ